ให้พี่เข้าไปก่อนอ่ะ
แม่
แล้วใครตามไป
อ๋อ
อ่ะหนูเหรอไม่ให้พ่อไปก่อนเหรอ
ไปเลยค่ะพี่ได้ไปเล
พ่อไปก่อนดีกว่า
ยกอดกอดออกไว้เลยค่ะกอดออกไว้แล้วตอนนี้เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงเช้า อากาศดีมากเลยเดี๋ยวจะพาเด็กๆเดินไป ริมทะเลกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม novotel นะคะ หัวหินชะอำนะคะ วันนี้เราจะมาพักที่นี่กันหนึ่งคืน เราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมที่นี่ ที่เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าโรงแรมนี้นะคะเขามีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยจะได้ไม่เบื่อนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นห้องของเล่นนะคะ แล้วก็อยู่ติดริมทะเลด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเล่นได้บ้างนะคะ โอ้ดูที่นี่เขามีสนามวอลเลย์บอลด้วยนะคะ สำหรับใครชอบเล่นกีฬา แล้วตรงนู้นมีแทมมารีนให้เด็กๆกระโดดด้วย เข้ามาในส่วนของ ที่เป็นคิดเวิลด์นะคะ
แม่ค่ะหนูอยากวาดรูป
ไหนคะ มีมีให้วาดรูปด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห เล่นฮูลาฮูปด้วย ต้องใช้สองอันเลยเหรอคะ
มีอันใหญ่กับอันเล็ก ออกไปห่างๆนะคะ ทำมันได้ทำมันได้
<laughs>
โอ๊ยมีบอลด้วยเล่นเล่นรถดีกว่า
เล่นรถเหรอครับ
ไปถาม
เป็นโรงแรมที่เด็กๆถูกใจมากเลย มีของเล่นสำหรับเด็กๆเยอะเลยนะคะ
หนึ่ง แม่ว่าไทย
มีรถกี่คัน
แม่ว่าไทย
มีรถกี่คันเอ่ย
สาม
อ่ะแม่เชียร์สีเขียวแล้วกัน
หัวเชียวสีแดง
โอเค อ่ะใครจะไปก่อนกัน โอเค เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ชนะ
ใช่ สีเขียวไม่ชนะไปแล้วเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นสไลเดอร์กัน
ไป ไปกันค่ะ
แล้วใครตามไป
อ๋อ
อ่ะหนูเหรอไม่ให้พ่อไปก่อนเหรอ
ไปเลยค่ะพี่ได้ไปเล
พ่อไปก่อนดีกว่า
ยกอดกอดออกไว้เลยค่ะ กอดออกไว้เลย กอดออกนะ
ให้พ่อไปก่อนไหม
ไม่
อ่ะ
เอาก้าไปก่อนเลย
ไม่จ้ะ
อะไรวะมึง
<laughs> นั่งลูกนั่งแล้วก็กอดอกนะคะ นั่งก่อนนะ กอดอกเลยลูกกอดอกเอาแม่จับกอดอกครับกอดอกกอดอกครับ ไปเลยกอดอกไว้ไปเลย
กล้ามันลงขวางทางอยู่
สไลเดอร์มันไม่ไหลเร็วเหรอคะ
มันต้องอย่าเบรกอย่าไปเบรกกลางทาง
เออ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ก็เลยพาเด็กๆลงมาเล่นที่สระน้ำของโรงแรมกัน มาต่อกันด้วยกิจกรรมตักทรายนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ อืม
อุ้ย อะไร
เขาทำมีทำมารินให้เด็กๆกระโดดเล่นได้ด้วย เล่นฟรีเสียตังค์ไหมคะ
ไม่เสียค่ะ มีแรงแล้วไปเล่น
ที่นี่เขามีโรงหนังด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปดูกันค่ะ เป็นโรงหนังแบบเล็กๆนะคะ ก็จะมีฉายหนังเป็นรอบๆไปนะคะ วันละสามรอบนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนั่งดูหนังนะคะ แล้วก็ทานขนมในนี้ไปก่อนนะคะ ระหว่างรอเช็คเอาท์นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ